เฟิร์น ดรจิรายุหลงสิรินะคะ ถ้าจะมาแยกแต่ละตัวเกี่ยวกับสมุนไพรที่อยู่ใน product ของคาวตองโปร ห้าเก้า เนี่ย ก็คือพลูคาว หรือผักคาวตองหรือผักก้านตองนะคะ เราเนี่ยเอาฤทธิ์สำคัญของพลูคาวเนี่ยก็คือที่อยู่ในยอดอ่อนของใบพลูคาวเนี่ยมาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราแม้กระทั่งแหล่งที่ปลูกก็จะเป็นอินทรีย์นะคะ วิธีการเก็บก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่ฤทธิ์สำคัญของพลูคาวเนี่ยออกมาแล้วถึงจะมาทำตัวนี้ได้ตัวเจียวกุหลานมันช่วยในการไหลเวียนโลหิตลดค่าน้ำตาลสะสม จะมีเปลือกอบเชย เราได้สารสกัดจากมะขามป้อมหวานที่มีวิตามินซีสูง ยี่สิบ เท่ามากกว่าส้มเป็นตัวเอกอีกเหมือนกันในการเพิ่มภูมิกระชายดำช่วยเกี่ยวกับเรื่องการฟอกโลหิตให้สะอาด ที่สำคัญมันมีโปรไบโอติกด้วยนะคะ คือการปรับสมดุลในลำไส้ แล้วก็ฟอกน้ำเหลืองให้สะอาด การไหลเวียนโลหิต แล้วในผลิตภัณฑ์จะมีเบต้ากลูแคนช่วยเกี่ยวกับเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีวิตามินซี เราก็จะมีเห็ดหลินจือนะคะ แล้วก็มีถั่งเช่า ทุกอย่างเนี่ยเก้าตัวในสารสกัดเนี่ยซึ่งมีสมุนไพรเจ็ดชนิด แล้วก็มีสารสกัดก็คือเบต้ากลูแคนแล้วก็ตัววิตามินซี คือถ้ากล่าวถึงสมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยมันมีสรรพคุณเด่นมากเลยในแต่ละตัว แต่เราดึงในสารสำคัญของแต่ละตัวเนี่ยเข้ามาอยู่ในองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เวลาเรามารวมกันอยู่เนี่ยมันจะมีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นคือเสมอภาคกัน มันถือว่าเป็นหยินหยางเพื่อปรับสมดุลในร่างกาย เพราะทุกอย่างเนี่ยจะมีสารสำคัญในแต่ละชนิดที่แตกต่างกันไป เราปรุงอาหารจานนึงมีรสเค็มรสเปรี้ยวรสเผ็ดแต่นี้ก็จะมีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นมันไม่มียาใดดีที่สุด ผลิตภัณฑ์อะไรดีที่สุด แต่มันมีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสิ่งที่เรามีปัญหาอยู่กับร่างกายก็เลือกใช้ในสิ่งนั้นเนาะ